ถ้าความสุขของครอบครัว คือการเดินทางที่สะดวกสบายและปลอดภัยที่สุด คุณต้องไม่พลาดคันนี้ครับ Honda CR-V 2.4 ES ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวท็อปสุด Minor Change ปี 2020 ครับ คันนี้คือที่สุดของความสมบูรณ์แบบ สีขาวมุกแพลตินัม สวยสะอาดตา ภายในหรูหราด้วยเบาะหนังสีดำตัดกับลายไม้ และไฮไลท์ที่เด็กๆต้องชอบ คือหลังคา panoramic sunroof บานใหญ่ เปิดรับวิวธรรมชาติได้เต็มตาครับ ออปชั่นอำนวยความสะดวกมาครบ ทั้งฝาท้ายไฟฟ้า แท่นชาร์จไร้สาย และระบบ Honda Lane Watch ช่วยเรื่องมุมอับสายตา ที่สำคัญรถมือเดียว ไมล์น้อย 60,000 กว่าโล และเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ปี 2024 มาให้ทั้ง 4 เส้น พร้อมพาครอบครัวเที่ยวได้ทันทีครับ คุณภาพระดับพรีเมียมแบบนี้ ผมเสนอขายในราคาพิเศษเพียง 759,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงหมื่นต้นๆ เท่านั้นครับ เพื่อความสุขของคนในบ้าน ทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ